ดีดีด e <Water> <mate> ีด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  ตัน kind of hm oh right. like ี้ตัวนี้เราตัวนี้ตัวนี้วนี้ตัวนี้ววนี้ตี้วัเาะไปหาพี่โมไปหาพี่โมไปหาพี่โมับก่อนจเดี๋ยวให้กินเดี๋วให้กินนะัเดี๋ยวมันเฮ้ยยยยนอยยยยยยอยยยอยยายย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 ยตยยยยย้ยย

หมดแล้วนะนี่ให้แล้วหมดหมดแล้วนะ